ปุ๊บปุ๊บ ไฟไม่ค่อยสว่างเปิดไฟซิ มาแล้วหนึ่งคน คนที่เข้ามาทักทายด้วยนะคะ คนที่เข้ามาทักทายด้วย คนที่เข้ามาเห็นอันนี้ได้ทำการกด See First Page หรือเปล่าคะ ได้กด See First Page หรือเปล่า สวัสดีค่ะใน อ๋อขึ้นละ นึกว่าในถ่ายทอดสดโอ้ สะท้อนไปแฮะ เอาตรงไหนดีมันสะท้อน
สวัสดีค่ะใน อ๋อขึ้นละ นึกว่าในถ่ายทอดสดโอ้ สะท้อนไปแฮะ
สวัสดีค่ะน้อง อริยทัศน์ใช่ไหมแล้วก็น้องเมย์
เอาตรงไหนดีมันสะท้อน สวัสดีค่ะใน
เบาเสียงก่อน มันจะสะท้อนลืมเบาเสียง ดวงรายวันใช้ไพ่นี้นะคะฟาโรใช้ประจำไพ่นี้ฟาโร ไพ่ฟาโร ใช้จนยับเยินหมดแล้วค่ะไพ่ฟาโร ไพ่ฟาโร มีคนเข้ามาไหมดวงรายวันรอแป๊บหนึ่ง จริงๆจะมาช้ากว่านี้ติดนั่นติดนี่ติดนี่ติดนั่น สายตลอด ติดนั่นติดนี่ อยากเอาไพ่สวยๆมาดูบ้างยังไม่บ้างเลย ไพ่งามๆ ว่าจะเอาไพ่งามๆมาดูดวงฟรีบ้าง อ่ะเปิดเดี๋ยวมาเปิดก่อน แล้วค่อยมาดูฟรีทีหลัง ใครจะดูฟรีกดไลค์กดแชร์นะคะดูฟรีเฉพาะคนที่แชร์แล้วก็คนที่ตั้งคำถามถูกต้อง ตั้งคำถามถูกต้องก็คือทั้งมีชื่อเล่นตัวเองมีชื่อเล่นคนรักคนที่จีบคนที่คิดถึง ถามถึงการงานก็ต้องมีชื่อบริษัทที่เป็นชื่อย่อได้ มีระยะเวลาให้ด้วยก็ดีนะคะ ตอนนี้เห็นสองคน เดี๋ยวมาดูดวงรายวันก่อน ดวงวันนี้ดวงวันนี้ดวงวันนี้ ดวงวันพุธที่17 กุมภาพันธ์64นะคะจากเพจพี่วิบูเช็คเทียนพยากรณ์นะ เอาคนวันอาทิตย์ก่อน โอเคดวงคนวันอาทิตย์ ในเรื่องของความรักในเรื่องของความรักคนโสดอาจจะ คนที่เข้ามามีผลประโยชน์นะคะ คนที่เข้ามาก็มาเพราะผลประโยชน์อาจจะเห็นเรามีผลประโยชน์อันใดอันหนึ่งมีเงิน มีสิ่งดีๆมี อะไรที่เขาต้องการเข้ามาเพราะเหตุนี้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วไพ่นี้ไม่เด่นในเรื่องของการที่จะมีคนรักโสดก็รอต่อไป นะคะส่วนเรื่อง คนที่มีคู่แล้วส่วนคนที่มีคู่แล้วก็คือในวันนี้อาจจะมีการคุยเรื่องการเก็บเงินนะคะการมีลูกนะคะแล้วก็ อาจจะได้คนใดคนหนึ่งได้รับมรดก นะคะถ้าเล่นหวยนี่วัดการเงินเล่นหวยวันนี้มีถูกหวยมันมีหวยเยอะเนอะ <laughs> อาจจะมีโชคมีลาภนะคะ ค้าขายก็การเงินก็จะดีนะคะมีโอกาสได้เงินก้อน สุขภาพระวังปวดท้องท้องอืดนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์ในดวงวันนี้นะ ถ้าใครทำงานส่วนคนทำงานถ้าตกงาน ก็ถ้าคุณเรียกเงินสูงเกินไปเขารับไม่ไหวอาจจะไม่ได้แต่ถ้าพอที่เขารับได้ถ้าไปเจอบริษัทที่เขามีเงิน แล้วเขาไหวก็คุณ ก็จะได้งานนะคะ ต่อไปคนวันจันทร์ ก่อนเก็บก่อนแป๊บหนึ่งเรียงไพ่แป๊บหนึ่ง คนวันจันทร์นะ ดวงวันนี้ของคนวันจันทร์ คนโสด มีโอกาสมี พ่อม่ายเข้ามาจีบนะคะ คนมีลูกมีเมียแล้วหรืออาจจะหย่าก็ได้นะคะ อันนี้ก็คิดพิจารณาดู ว่ายังไง ส่วนคนที่รอแฟนมาง้อถ้าทะเลาะเลิกกันไปเนี่ยเขาก็อาจจะกลับมาเอาใจมาง้อนิดนึง แต่ไปถึงขั้นไหนนี่อันไพ่นี่ยังไม่ถึงขั้นที่จะกลับมาคบกันแต่อาจจะติดต่อมาแต่สำหรับคนที่เป็น คู่รักนะคะแฟนก็จะเอาใจดีอาจจะมีของขวัญของฝากมาให้นะคะสำหรับคนเป็นคู่รัก แฟนเปย์วันนี้แฟนอาจจะเปย์ แล้วก็คนในเรื่องของการงานคนทำงานถ้าตกงานสมัครงานมีโอกาสได้นะคะเจ้านายเขาคนที่รับสมัครงานเขาจะโอเคเขาจะชอบเรา ส่วนการงานวันนี้อาจจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆให้ทำแล้วนายอนุมัตินะคะ หรืออาจนายอาจจะมีของฝันของฝากหรือว่ามีอะไรมาแจกลูกน้องนะคะวันนี้ ถ้าในเรื่องของการเงิน มีโชคมีลาภอยู่นะคะแล้วก็ อาจจะมีคนเอาของมาให้ นะ ถ้ากู้นี่ถ้าจะทำเรื่องกู้เรื่องอะไรต่างๆก็อนุมัตินะคะ เรื่องสุขภาพลองปวดข้อมือ ปวดหลังปวดน่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ระวังสำหรับคนใช้งานคอมพิวเตอร์มากๆระวังข้อมือนิ้วล็อกหรือคนถือของอะไรต่างๆเนี่ยนะ คนวันอังคารไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คนวันอังคารไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ไม่มีใครเห็นใช่ไหมพี่ก็ขี้เกียจแชร์เนาะ <laughs> พี่ขี้เกียจนั่งแชร์ แป๊บหนึ่ง เหมือนเพจเงียบๆเนาะ เหมือนเพจเงียบๆเนาะ หลังปวดน่องอะไรเงี้ยนะคะ ระวัง แป๊บหนึ่งสงสัยต้องแชร์แฮะ ขี้เกียจก็ไม่ได้ แป๊บหนึ่งมันเงียบเกิน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ใครฟังอยู่คะทักทายหน่อย ใครฟังอยู่คะน้องผู้หญิงน้องผู้ชาย เหลือหนึ่งคน น้องเมย์ฟังอยู่ แป๊บหนึ่งนะคะ แชร์และ เปิดสาธารณะ คนละหนึ่งข้อ มาแป๊บเดียว น้องเมย์ทำงานอยู่หรือเปล่า เอ้ยแต่นี้เพิ่งเที่ยงน่าจะว่าง โอเค มาต่อ แป๊บหนึ่ง ดวงของคนวันอังคารนะคะดวงของคนวันอังคาร ค่าทางเรื่องของความรักไม่มีใครมาจีบหรอกมีปัญหา <laughs> แต่ถ้าว่าคนที่มีคู่แล้วระวังทะเลาะกันอยู่บ้างกับในเรื่องของปัญหาที่ มีมานานบางคน ถ้าเป็นรักทางไกลนี่ก็ อาจจะไม่ค่อยแฮปปี้วันนี้อาจจะมีเคร่งเครียดมีคิดถึงกันแล้วติดต่อกันไม่สะดวกนะคะ ถ้าเป็นเรื่องคนอยู่ใกล้กันก็วันนี้ก็อาจจะ คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนิดนึงนะคะอาจจะมีทะเลาะกันบ้างแต่อาจจะไม่รุนแรงมากนักนะ การงาน คนสมัครงานวันนี้จะไม่ได้การงานของคนที่ทำงานวันนี้ก็คงงานเยอะงานที่จะต้องได้รับงานที่มันแบบทำโปรเจกต์ยาวๆอะไรเงี้ยนะคะ ไม่ใช่แบบทำปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเสร็จอะไรเงี้ยใช้เวลางานใช้เวลา การเงินวันนี้มีดวงจ่ายอาจจะพวกจ่ายหนี้ค่าผ่อนอะไรต่างๆที่ผ่อนระยะยาวหลายๆปีพวกนี้นะคะเงินก้อนใหญ่ ทยอยจ่ายหลายงวดอะไรอย่างเงี้ยมีรายจ่ายวันนี้กับจ่ายหลากหลายเยอะแยะเลย อาจจะเดินสายช้อปปิ้งอย่างเมามันอันนั้นก็อยากได้นี่ก็อยากได้ซื้อ นะคะการเงินส่วนเรื่องสุขภาพระวังท้องเสียท้องถ่ายถ่ายง่ายกินอะไรให้ระวังผิดสำแดงนะคะ ของคนวันอังคาร ต่อไปของคนวันพุธ คนวันพุธดวงความรักของคนวันพุธวันนี้ก็อาจจะคิดเรื่องความรักนิดหนึ่งสำหรับคนโสดอยากจะมีแต่ก็เลือกอะเป็นคนเลือกอยู่ทำให้จะ อาจจะเหงาเหงาช่วงนี้วันนี้อาจจะเหงาเหงานะคะ สำหรับคนที่รอคอยการกลับมาของคนเลิกกันหรือคนอยากไปคืนดีก็วันนี้ก็คิดอยู่ว่าจะคืนดีไม่คืนดี คิดอยู่ คิดวิเคราะห์แยกแยะอยู่ ส่วนเรื่องของคู่ครองคู่ที่อยู่ด้วยกันคู่ที่เป็นแฟนกัน วันนี้ก็อาจจะคิดพิจารณาเรื่องความรักของทั้งคู่เอายังไงไปต่อหรือไม่ไปต่อหรือว่าเอ๊ะคู่เราดีไม่ดีอะไรอาจจะมีเรื่องคิดอะไรพวกนี้นะคะ หรือจะคิดวางแผนอะไรก็แล้วแต่วันนี้ใช้สมองนิดนึง วางแผนไปนู่นไปนี่หรือวางแผนการชีวิตคู่วางแผนอะไรก็แล้วแต่วันนี้จะคุยกันในเรื่องเหตุและผลกันมากกว่า ส่วนเรื่องของการงานสำหรับคนตกงานวันนี้ก็ค่อนข้างมีโอกาสที่จะได้งานแต่ว่าจะต้องใช้ สติให้ดีๆในการที่จะไปสมัครงานจะพูดอะไร การเขียนเอกสารทำให้ถูกทำให้ดีอย่างเงี้ยนะคะมีโอกาสนะคะส่วนเรื่องคนที่ทำงานอยู่แล้ววันนี้ก็อาจจะให้สมองทำงานเยอะหน่อยหนักหน่อยอาจจะปวดหัวได้นะวันนี้สุขภาพอาจจะมีปวดหัวเคร่งเครียดตรงนี้ได้นะคะตึงสมองนะคะปวดตาแล้วก็ในเรื่องของการเงินวันนี้ใช้จ่ายอะไรต้องให้ระวังนิดนึง คือคิดอะคิดเยอะ คิดเยอะอาจจะไม่ได้ใช้ง่ายๆนะคะ สุขภาพก็มีแค่ที่บอกคือปวดตา ปวดไมเกรนปวดหัวนะคะ ต่อไปของคนวันพฤหัส ไม่เหลือใครละตอนนี้ คนวันพฤหัสดวงวันที่ของคนวันพฤหัสนะคะ เรื่องของความรักอาจจะมีคนรักเก่าติดต่อมานะคะแล้วกับคนโสดอาจจะมีการตกหลุมรักชอบใครก็แล้วแต่หรืออาจมีคนมาชอบนะคะส่วนคู่รักวันนี้ก็คืออาจจะรักกันดีแล้วอาจจะมีคนรักเก่าหรือใครเก่าที่เคยติดต่อก็มีมาทักทายนะคะ อาจจะได้คุยกันกับคนเก่าๆนะคะ การงานตกงานก็มีโอกาสได้อยู่เปอร์เซ็นต์มีสัก50พยายามทำให้ดีที่สุดก็มีโอกาสได้งานนะคะแต่ถ้าไม่ตั้งใจก็อาจจะไม่ได้งานนะคะส่วนคนที่ทำงานอยู่วันนี้ก็อาจจะ happy กับเพื่อนร่วมงานอยู่บ้างแต่ก็ไม่ถึงที่สุดบางคนอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานได้ คือคุยกันอาจจะไม่ค่อยลงรอยร่วมงานกันไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ ปรับทัศนคติ มันก็จะทำให้การราบรื่นนะคะ การเงินใช้จ่ายไปกับคู่ ใช้จ่ายไปกับ การ ของใช้เสื้อผ้าเครื่องประดับนะคะ สุขภาพให้ระวังในเรื่องของปวด แขนปวดข้อมือนะคะยอกหลังลอกลำตัวอย่างเงี้ยค่ะ ใครที่เป็นโรคหัวใจก็พกยานิดนึง ต่อไปคนวันศุกร์ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะวันนี้อาจจะคิดเรื่องครอบครัวการมีความรักคิดเรื่องพ่อแม่ ในส่วนของคนที่โสดก็อยากมีคู่แล้วอยากมีครอบครัวแล้วนะคะอยากแต่งงานแล้ว ก็อาจจะมีคนที่มีครอบครัวแล้ว มาชอบได้ก็ดูดีๆนะคะ สำหรับคนที่เลิกกับแฟนไปแล้วแล้วรอแฟนกลับมาคืนดี วันนี้เขายังคงไม่มาไม่กลับหรือเราที่เป็นฝ่ายเลิกเราก็คงยังไม่อยากกลับเรา คิดเรื่องครอบครัวคิดเรื่องที่บ้านมากกว่า นะคะส่วนเรื่องคนที่มีคู่วันนี้อาจจะมีเรื่องคิด ในเรื่องเกี่ยวกับการซื้อบ้านร่วมกันหาบ้านอยู่โยกย้ายที่อยู่นะคะหรือคิดเรื่องครอบครัวเป็นยังไงบ้างสุขภาพเป็นอย่างไรบ้างคิดเรื่องพ่อแม่อะไรอย่างนี้นะคะในเรื่องของ คนที่มีคู่แล้วนะคะ ส่วนเรื่องการงานวันนี้สมัครงานมีโอกาสได้นะคะคนทำงานอยู่ก็อาจจะได้งานเพิ่มเป็น2เท่าได้นะคะ งานอาจจะเยอะ บางคนอาจจะได้มีโบนัสมีผลกำไรที่จากนายจ้างให้ก็ได้นะคะ ส่วนเรื่องการเงินถ้าเรื่องโชคลาภมีโอกาสเล่นหุ้นมีโอกาส หรือก็อาจจะใช้จ่ายในเรื่องบ้านอาจจะต้องไปจ่ายเงินในเรื่องของเรื่องบ้านนะคะ ซ่อมแซมนู่นนี่นั่น สุขภาพให้ระวังบ้านหมุนให้ระวังปวดหัวปวดหลังปวดคอคอเคล็ด วันสุดท้ายคนวันเสาร์นะคะคนวันเสาร์หนักเลย คนวันเสาร์ถ้าโสดนี่ก็คือจะมีเรื่องคิดเรื่องเครียดเรื่องครอบครัว ทำให้คิดมากหรือถ้าเคยมีแฟนแล้วเลิกลายังทำใจไม่ได้ยังคิดถึงแฟนเก่านะคะยังทรมานจิตใจอยู่ยังเศร้าอยู่ เรื่องของคนโสดสำหรับการที่เลิกกันแล้วก็คือยังแฟนไม่ง้อหรือไม่อยากกลับไปคืนดีนะคะ ยังเสียใจอยู่ แล้วก็คนโสดก็ระวังคนที่เขาไปเจอคนที่เขา ลืมแฟนเก่าไม่ได้ ได้แต่ไปนั่งปลอบใจเขานะ คนมีคู่ระวังทะเลาะกันเลิกกันหรือบางคนอาจจะคุยกันเรื่อง ทำความสะอาด เรื่องบ้านหน่อยทะเลาะกันเรื่องนี้ก็ได้นะคะเรื่องการเงินใช้จ่ายเยอะแยะมีแต่รายจ่ายนะคะ ก็จะเคร่งเครียด บางคนก็อาจจะออกกำลังกายจน พากันออกกำลังกายเรื่องลดน้ำหนัก คุยกันเรื่องนี้ก็ได้นะคะ ส่วนเรื่องการงานตกงานอยู่สมัครงานจะไม่ได้นะวันนี้ นะคนทำงานวันนี้อาจจะมีงานเยอะมาก งานเร่งงานเล็กงานใหญ่มาหมดเลยทำหนักหน่วงมากวันนี้ การเงินรายจ่ายเยอะนะคะให้ระวังนะวันนี้นะระวังลื่นล้มตกบันไดหรือว่ามีข้าวของหล่นใส่หัวหยิบจับอะไรล่วงหล่นนะคะ ก็ทำถ้าเป็นมือถืออะไรหล่นไปอาจจะหน้าจอแตกร้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องไปเปลี่ยน กันแตกอะไรเงี้ยกันรอย สุขภาพระวังปวดหัวระวังลื่นล้มนะคะ ลงไมเกรนระวังปวดตานะ โอเคจบวันนี้ไม่มีใครมาก็คือไม่มีใครดูดวง ไม่มีใครดูดวงฟรี เพราะว่าไม่มีใครมา สงสัยกลางวันนี้ เปิดไปไม่มีคน ใช่ไหม มีคนอยู่ไหม นับ1 ถึง 20ไม่มีคนมาพี่ปิดไลฟ์เพราะว่าไม่มีคนมาดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ปิดไลฟ์ค่ะ ดูดวงแค่นี้นะคะเพราะว่าไม่มีคนมาดูดวงฟรีนะคะสวัสดีค่ะ